สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มากับผม NROCKING นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปรับชมเกม Portal 3 เนี่ยครับ ก็จะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่จะไปชมนะครับ เนื่องจากเกม Portal 3 เนี่ย เป็นเกมที่มีความรุนแรงมากครับ แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็เนื่องจากเกมนี้มีการใช้อาวุธใช้ปืนแบบ มีความรุนแรงในเกมด้วยนะครับ เนื่องจากเอฟเฟกต์มันดีแบบมันสวยอ่ะแบบเอฟเฟกต์เหมือนจริงเหมือนคนแบบอันธพาลเกเรไปแกล้งคนอะไรเงี้ยแบบอยู่ดีเดินมาเตะคนอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์เลือดสาดนั่นก็คือการฆ่าฟันกันเองนะครับ แบบเอาปืนไล่ยิงกันเนี้ยครับ แล้วก็ใครที่ดูนะครับ ดูเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับ ดูเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับ เน้นนะครับเพื่อความสนุกนะครับ แล้วก็ห้ามนำเอาไปทำตามเด็ดขาดนะครับ ข้อนี้แบบยังไงอะก็ต้องแบบระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องการทำเล่นอะไรบางอย่างนะครับ ก็เวลาเด็กดูก็ควร ยังไงอะก็ คิดก่อนทำก่อนนะ ก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างก็ให้คิดก่อนทำนะ ทุกเรื่องนะครับ ให้คิดก่อนทำอยู่เสมอนะครับ ก็ ของครับก็มีแค่นี้แหละที่จะมาบอกนะครับ แล้วก็ไปรับชม Portal 3 กันเลยครับ สนับสนุนโดย Gamefilling ร้านขายเกมราคาถูกมีทั้งบัตรเติมเกมออนไลน์ ซื้อเกม PC ทั่วไป เติม Steam Wallet ได้ที่นี่ Gamefilling มาค้นหา feel ของคุณกันเถอะ
In Catharsis, Arizona.
Yeah, my car was out of gas. Unfortunately, due to the global economic meltdown.
รถใหม่นะครับ
You remember the global economic meltdown?
แล้วก็มาสถานที่แห่งหนึ่ง
Gas was retarded expensive. Luckily, one of the town's key industries was hiring, and I was perfectly qualified.
ม็อกซอนคืออะไรวะ ท็อป
Okay, champ, you wait out here.
หมาน้อย น่ารัก
Hello, anyone home?
หมาโง่ๆ
I'm here about the temp job.
อะไรวะเนี่ย
Hello?
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
Good to meet you, kid. You're hired.
รอน
Apparently, it was the cold and flu season, and Ron's patrons were littering the floor with sticky Kleenex balls.
อ๋อ เรา มาหาห้องพักนะ ครับ ใช่ป่ะ
Ron gave me the tools for the job,
ผมก็ไม่ได้เปิดซับแล้ว พอซับเปิดยังไงไม่รู้
explained how to use the alt-fire button to suck up and store the nasty byproducts.
Stick your floor โอ้โห เมื่อกี้เกิดการค้าง ขอตัดไปแล้ว ให้กูทำอะไรครับ ใครมา อ๋อ <laughs> เก็บขยะ โอ้โห หมอแบบหาเงินใช่ไหมเนี่ย จูดเครื่องแม่ง เหมือนเลยเด็ก
That looks good on you.
ทำไมกูต้องเดินด้วย โอ้ย ดูด พวกขยะสังคม
Was it as good for you as it was for me?
ทำไมต้องมาหลบ เฮ้ยอะไร โอ้โหเราต้องทำความสะอาดหมดนี่นะ โอ้โหขยะกันนะ ละเลงละละเลงละเลง เด็ด ทำไมกูต้องมาทำงานอย่างนี้ด้วยไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ มึง เออ เรียบร้อยอะไรมองหน้ายิงใส่ขา
Don't crowd, there's plenty for everyone.
เป็นไรเอ้ยอ้วก ไอ้คนมึนเลยคนเหี้ย เอ้ยหมดเวลาแล้วมึงออกไป ว้าว เซ็นเซอร์ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึนเนี่ย
Oh, shit.
โอ้ shit
Not you bitches again. What the fuck?
what the fuck เกิด
Ron's establishment was besieged by a cadre of angry hockey moms on a self-righteous mission to clean up the moral turpitude of catharsis.
อะไรขึ้น อันธพาลมานะครับตอนนี้ It's like โอเคมัน
But they had an Achilles heel, an intense aversion to sticky Kleenex wads.
อะไรนะ พวก
Maybe they were allergic.
รู้เลยไว้ทำอะไรอ่ะงง
Pity their husbands. Ron strongly suggested that I launch some wads and drive those crazed milfs out of his store.
เอ้ยมึนอ่ะ โคตรมึนอ่ะ โอ้ พวกมึงนี่นะ จะหลบทำไม ดูดยากจังวะ ให้กูทำอะไร นี่คือ ลอนมา ไม่สนนะกูดูขยะกูมีหน้าที่ดูขยะ วิ่งกันแล้วไป ดูคนเรานะ ทำความสะอาดอยู่ก็มาวิ่งเพ่นพ่านเดี๋ยวตบหน้าแหกเลย เดี๋ยวนี้นะรู้นะไว้ทำอะไรอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอะไรนะ ขยะเต็มนะ เฮ้ยถอยกูดิ แม่งมึนนะ ขยะเต็มละบ๊ายบาย ไปละ Hurry up ให้กูทำอะไรเนี่ย
It's good for your skin, I swear.
มึงทำลายข้าวของเหรอ มึงทำลายข้าวของเหรอ ทำลายข้าวของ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 อ่ะ ทำลายข้าวของอ๋อดูดมาทำอย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ
Money shot.
ไอ ไอ ไอ
So totally sued, man.
ไอ ไอ หมด หมดแม็ก ทำไม ล่อทำไมล่อ
Why do you hate America?
เอาวะล่ะ ทำไมล่อ มีปืนวะ
Till you tried it.
เยี่ยวใส่หลังเยี่ยวใส่หลังแม่ง มันต้องไปเก็บขยะนะครับ ทำให้มันอ้วกนะครับแล้วมันก็จะกลับไปเองนะ มันจะวิ่งหนี โอ้ไม่เข้าใจนะทำเพื่ออะไรโอ้ปืนปืนปืน ขยะ เอาขยะมา กูต้องไปไหนเนี่ย <laughs> กูต้องไปไหนเนี่ย คือให้กูทำอะไรมากกว่านะ ไม่เข้าใจจริงๆในเรื่องนี้มันแบบผมก็เปิดซับก็ไม่ได้เปิด งงกับภาษา แล้ว
Say hello to my little friends. <laughs> Ha ha.
โอ้ยใครยิงกู ใครยิงกู
Ooh, that's gonna leave a mark.
I'm gonna sue your ass back to the Stone Age.
เออ มีการขับไล่นะครับ
I blame the internets.
ไป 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 ใครยิงกู มึงเหรอมึงเหรอทำไม ยิงหัว
I blame MTV.
ยิงหัว ทำไมเรา
I feel like shit.
เยอะนะเยอะนะ ไปแล้ว ทำไมวะ ทำไมเรา
I don't feel so good. Direct hit.
ยังมึน ยังมึน กลับบ้านไป กลับ บ้านไปพวกมึงอะ
It's good for your skin, I swear.
That's it.
ออนเวิลด์ มึงอ่านเนี่ย อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน นี่ครับยังไงครับตอนนี้ ไอ้พวกเสื้อแดงนี่
Yeah, I almost feel sorry about that.
มันเป็นพวกผู้หญิงเนี่ยเหรอไม่ใช่ แล้วกูต้องไปไหน คือให้กูทำอะไรมากกว่า นะ เติบ ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมเนี่ย เอา เป็นเหี้ยเนี่ย ผมเป็นพนักงานใหม่ครับ แค่มาทำความสะอาดครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะ เอ้ยถอยกูดิ ถอยกูดิ กลับบ้านเล็กดิน ทำความสะอาด มึงดิ้นนะ
Yeah, I almost feel sorry about that.
ไปนะมึงไปนะ ไปไหนก็ไปนะ เฮียอะไรมึงอะเป็นเฮียอะไร ออกมาคุยกูดิ
Was it as good for you as it was for me?
ระเบิดเหรอ อื้อหือ เยอะเยอะ
From their cherry
ถอยดิ คือให้กูทำอะไรวะ ไล่รอนหายไปไหน ตรงนี้มีความลับอยู่นะครับ ทำอะไรกันน่ะ
Why is it
ทำอะไรกันวะ
I get
<laughs>
Listen, just answer the damn question, asswipe.
งงว่ะ
Answer is that.
นะ ตึบ โหถ้าเปิดซับนี่จะรู้เรื่องกว่านี้นะครับ คือ ดึบเลยนะ กูกลับไล่ไปหมดแล้วไม่ใช่หรอวะไอ้พวกต้นตีนนั่นนะ มึงนี่นะ วันๆนะ เอาแต่ แฟบนะ เออไอรอนหายไปไหนวะ เฮ้ยมึงมาอยู่อะไรตรงนี้อยู่อะไรตรงนี้อยู่ อะไรตรงนี้
Direct hit.
อยู่อะไรตรงนี้ ยังมึนยังมึน ไอ้
Come on, it's not the first time you've experienced that.
มึนเหรอมึนเหรอมึนเหรอ มึนเหรอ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  ยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก
No dodging allowed.
เออ
Man, after that shit, I'll never be able to look at MILF Wrangler the same way.
นี่ก็พนักงานใหม่ครับทำผลงานนะครับ
From now on, it's strictly barely legal for me.
โอเคครับเดี๋ยว เรามาต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปนี้ก็
Unfortunately, those bitches scared all the customers away,
พอแค่ นี้ก่อนนะ
so I can't pay you.
เดี๋ยวเรามาเกรียนต่อ
How about I just let you keep that fine piece of hardware and we call it even? Deal?
Can I have free porn instead?
Good job โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ